สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ วันนี้เมนูที่อยากนำเสนอทุกๆคนเลยคือเมนูน้ำสลัดค่ะ จริงๆเป็นน้ำสลัดของสูตรบ้านพี่หวนพี่แววเขาแหละแต่ฉันไปขโมยเข้ามา เพราะว่าเป็นสูตรที่ทำมาหากินได้เนี่ยออกไหมเป็นสูตรที่แขกไปใครมาที่บ้านก็จะทำต้อนรับขับสู้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ทำง่ายและอร่อยมาก กินรสชาติเหมือนกินแบบตามร้านอาหารฝรั่งอย่างนี้แต่มันทำง่ายมากเลยทุกคน นี่มันเป็นร้านฝรั่งอาหารฝรั่งอย่างดี สูตรที่หนึ่งก็คือสูตรน้ำสลัด Balsamic ค่ะ ส่วนผสมนะไม่กี่อย่างเลยทุกคนค่ะที่รัก ฉันจับเวลาทำภายในห้านาทีเสร็จ คือมันง่ายมากทุกคน แค่ต้องรู้ว่าใส่อะไรเท่าไหร่กันนั่นแหละ มา extra virgin olive oil balsamic mustard ซึ่งบีมใช้มัสตาร์ดแบบเป็นเม็ดนะ อันนี้จะอร่อยกว่าแบบไม่มีเม็ดอ่ะ อันนี้จะหอมกว่า กระเทียมสด อันนี้สับมาละเพราะขี้เกียจสับ แล้วก็มีเกลือพริกไทยค่ะ และเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่คนนี้ น้องน้ำผึ้ง ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะเจ็ดอย่าง เริ่มทำได้ห้านาทีเสร็จ แล้วก็กระเทียม แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบ ถ้าเป็นสูตรฝรั่งจริงๆเลยเขาก็ใส่กระเทียมแบบกลีบสองกลีบแต่บิมชอบกระเทียมมากบิมก็ใส่เยอะหน่อย พริกไทยก็คือก็ประมาณเดียวกับเกลือก็ได้ ขึ้นอยู่เขาชอบเผ็ดแบบไหน และสุดท้ายท้ายสุดลองน้ำผึ้งแต่ทีนี้เนี่ยลองน้ำผึ้งเนี่ยส่วนผสมของน้ำผึ้งเนี่ยมันจะมีความแบบคือบีมไม่ชอบกินหวานใช่ป่ะบีมก็ใส่น้ำผึ้งน้อยหน่อยแต่จริงๆมันใส่ประมาณสองช้อนชาก็ได้แต่บีมขอใส่แค่หนึ่งช้อนชาพอบีมไม่ชอบกินหวาน แล้วก็ตัวน้ำผึ้งเนี่ยให้ปรับตาม Balsamic เพราะว่า Balsamic เนี่ยถ้าเป็น Balsamic ที่ age นานรสชาติมันจะอมเปรี้ยวอมหวานเนาะเราก็ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งเยอะมันก็จะหวานละแต่ถ้าเป็น Balsamic ยี่ห้อที่แบบอาจจะแบบถูกกันมานิดนึงมันก็จะมีความเปรี้ยวนำและหวานน้อยมากๆอันเนี้ยก็อาจจะต้องเติมหวานในน้ำผึ้งเพื่อให้มันกลมกล่อมมากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับ Balsamic ด้วยค่ะทุกคนก็ชิมรสเอาทำอาหารนะทุกคนมันก็ไม่เป๊ะหรอกมันขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยทุกคนก็ไปชิมชิมเอาแตะแตะลิ้นเอานะคะ ที่เหลือก็แค่คนให้มันเข้ากันค่ะ จริงๆมันมีอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายถ้าเกิดคนไม่มีที่คนนะทุกคนไปใส่กระปุกไว้แล้วเขย่า ก็ได้เหมือนกันเซม แล้วก็ถ้าเกิดทำเยอะใช่ป่ะทุกคนสามารถทำใส่กระปุกแก้วหลังจากเขย่าเสร็จปั๊บอ่ะก็คือตักเอามากินตามที่จะกินที่เหลือก็คือแช่ตู้เย็นได้เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนให้เป็นเวลาสามนาที คือมันทำง่ายตรงที่ว่ามันแค่ใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วมันก็คนอ่ะแล้วมันก็เสร็จแล้วมันก็รสชาติชั้นสูงมากศัพท์วัยรุ่นเขาใช้คำว่าชั้นสูงกินแล้วมันรู้สึกแบบนี่มันเป็นร้านฝรั่งอาหารฝรั่งอย่างดีนี่ค่ะเห็นไหมคนจน olive oil มันเข้ากับตัว Balsamic ชิมกันค่ะมาแตะแตะ อร่อย คือ balsamic ฉันอร่อยแหละ balsamic จะเป็นอ๋อ balsamic vinegar ค่ะก็จะเป็นรสเปรี้ยวๆแล้วก็อมหวานนิดๆอันนี้คือปรุงแล้วแบบพอดีเปรี้ยวอมหวานแล้วหอมมากและชอบกินกระเทียมสดไงก็รู้สึกว่าเวลามีกลิ่นกระเทียมนิดนึงมันแบบอร่อย น้ำผึ้งก็คือช่วยให้มันรสชาตินุ่มนวลขึ้น แต่ที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆที่แบบฉันว่าเป็น secret ingredient ที่อร่อยก็คือตัวมัสตาร์ดเม็ดต้องใส่มันจะแบบมีความเผ็ดนิดๆอยู่อะทำให้แบบรสชาติมีมิติมากขึ้นค่ะ และนี่คือน้ำสลัดสูตร balsamic ของที่บ้านค่ะรับรองทุกคนได้ทำตามอร่อยแน่นอน แต่ฉันมีสูตรที่สองสำหรับคนที่ไม่ชอบกิน balsamic คือมันจะมีสายที่บอกไม่กิน balsamic เพราะมันกินเหมือนแบบกินเหมือนกินน้ำส้มสายชูอ่ะก็ก็จะต้องเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสูตรจะสดชื่นกว่า อันนั้นทำมาจากน้ำ Lemon ค่ะ Let's go Lemon ค่ะ ส่วนผสมก็เหมือนกันคล้ายกันทุกอย่าง เพียงแต่เปลี่ยนจาก balsamic เป็น Lemon ก็คือมี extra virgin olive oil แล้วก็มี Lemon แล้วก็มีเกลือพริกไทย กระเทียม แล้วก็มัสตาร์ดเหมือนกันทุกอย่างเลย แค่เปลี่ยนเอา balsamic ออกไปค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็จริงๆสูตรนี้ใส่น้ำผึ้งก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชอบของคน อย่างบางวันบิมไม่ต้องการหวานเลยต้องการแค่แบบเปรี้ยวเค็มแซ่บสะใจก็จะไม่ใส่น้ำผึ้งแต่ว่าบางทีกินแล้วสมมติ Lemon เรามันไม่อมหวานเลยจริงๆก็อาจจะต้องใส่น้ำผึ้งนิดนึงเพื่อให้รสชาติมันแบบครบรสมากขึ้นนะทำเหมือนกันทุกอย่างเลยทุกคนคะใส่ทุกอย่างลงไปคนแล้วมันก็เสร็จแล้วค่ะเยี่ยมแต่ว่าชอบกลิ่น Lemon มากเลยมันหอมสดชื่นอ่ะบิมใส่สามนะแล้วก็ใส่ olive oil เสร็จแล้วครับขอชิมเนี่ยรสชาติมันจะเป็นเค็มเปรี้ยวบิมว่าอย่างเนี้ยมะนาว Lemon มันเปรี้ยวมากมันไม่ค่อยหวานมันจะเติมน้ำผึ้งไปนิดหนึ่งเพื่อให้มันกลมกล่อมมากขึ้นอันนี้ขอเติมน้ำผึ้งไปแค่ครึ่งช้อนชาพอมาค่ะได้เวลาชิมต่อโอเคกินน้ำผึ้งแล้วอร่อยเลยกลมกล่อมซึ่งตัวนี้เนี่ยรสชาติมันจะสว่างกว่าตัว balsamic ผู้หญิงแบบน้องสวยน้องแบบเบาบางรสชาติบางๆแต่ว่าสดชื่นขึ้นอยู่กับว่าทุกคนชอบแบบไหนก็ไปหาแบบนั้นแต่ถ้าเกิดบ้านใครไม่มี Lemon มะนาวได้จ้ามะนาวสีเขียวก็ได้เลยตัวนี้ถ้าใส่เปลือก Lemon ลงไปนิดนึงก็จะหอมมากเหมือนกันเวลาขูดก็ระวังหน่อยนะว่าอย่าให้มันติดขาวๆลงไปมันจะขมเอาแค่เหลืองๆข้างบนพอเสร็จแล้วค่ะและนี่ก็คือสองน้ำสลัดที่บ้านบีมเอาไว้ใช้หากินค่ะทุกคนค่ะอร่อยแน่นอนใครกินใครก็ชอบค่ะและถึงเวลาที่บุมบิมรอคอยก็คือช่วงเวลากินข้าวกันค่ะทุกคนและเมนูประจำวันนี้ที่เราจะเอาน้ำสลัดมากินด้วยนั่นก็คือสลัด burrata ค่ะรู้จักไหมคะทุกคนใครดูคลิปกินแหลกบ้างคะคลิปกินแหลกซีซั่นเวียดนาม อี พี แรกค่ะที่ไปกิน โฟร์ พี น้องจะมีชีสคนหนึ่งที่ชื่อ burrata วันนี้เราจะทำเมนูนั้นกันค่ะ ขอแนะนำน้อง burrata ให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ น้อง burrata คือชีสอะไร น้อง burrata คือส่วนผสมลูกครึ่งระหว่างมอสซาเรลล่ากับวิปปิ้งครีมหรือ heavy cream นั่นเอง วิธีการทำคือเขาจะนวดนวดนวดมอสซาเรลล่าเขาก็จะบิดขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วเขาก็จะคลี่ให้มันเป็นแผ่นวงกลม แล้วก็เอา heavy cream เนี่ยใส่ตรงกลางแล้วก็ผูกขึ้นมาเป็นถุง แล้วก็มัดข้างบนให้มันเป็นแบบทรงรูปถุงมากกว่าข้างในคือก็จะเป็นแบบคล้ายๆว่ามอสซาเรลล่าห่อหุ้มด้วย ครีม heavy cream ข้างในนั่นเอง
เสี่ยวหลงเปาใช่ไหม
ใช่เสี่ยวหลงเปาแต่ข้างในคือวิปปิ้งครีมหรอปะมันคือส่วนผสมที่ฉันรักทั้งคู่ เราพบกันตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ค่ะที่เวียดนามครั้งแรกตอนกิน โฟร์ พี นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบหลงรักตั้งแต่ตอนนั้นจนปัจจุบันเราก็ยังคบกันอยู่ เพราะว่ารักมากน้องคนนี้คือที่สุดอะอย่างนี้ดีกว่าของชีสที่ฉันชอบ เพราะฉันชอบวิปปิ้งครีมและฉันก็ชอบชีสเวลาเขาขายก็จะขายมาคลอกับตัวน้ำเพื่อไม่ให้น้องแห้งก่อนอื่นเลยก่อนจะกินเราต้องไปเทน้ำข้างนอกทิ้งก่อนค่ะ ไปเททิ้งก่อนนะเดี๋ยวมา ขอทวนความจำกันนิดนึงค่ะ ใครได้ดูทริปกินแหลกที่ไปกินสลัดที่ โฟร์ พี บ้างคะสลัดจานนั้นจะประกอบไปด้วย wild rocket สลัดเนาะที่เป็น rocket แบบหยักๆแล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ burrata ชีสแล้วก็น้ำสลัดที่เราสั่งวันนั้นจะเป็น balsamic dressing ค่ะ นั่นก็คือเมนูของเราในวันนี้ค่ะทุกคนคะมาค่ะ และนี่คือ rocket สลัด ซึ่งวันนี้ wild rocket ฉันหาไม่ได้ ฉันก็ได้แค่ rocket ธรรมดา wild rocket หมดทั้งตลาด เอา rocket ลองไปในจานเลยค่ะ ขออวดคุณสมบัติแฟนนิดนึงค่ะ แฟนนะคะก็จะมีผิวที่นุ่มหยุ่นค่ะ แล้วก็แบบดูดิเห็นปะแต่แล้วมันจะเด้งคืนเพราะข้างในมีอะไร มีครีมอยู่ข้างในนั่นเอง เนี่ยดูดิ น้องนิ่มมากเลยแม่ วางน้องลงไปค่ะ โฟร์ พีเขาหั่นอย่างนี้ค่ะทุกคน สวยไหมคะ แฟนหนูสวยที่สุด ดูผิวน้องสิข้างในแบบ คือดูออกว่าเพิ่งทำเสร็จอะคือเหมือนกับว่ามันยังเป็นมีแบบมีความเป็นน้ำน้ำของวิปปิ้งครีมอยู่อะฉันรักเขาถึงกรรมวิธีการตักใส่จานและราดน้ำสลัดกินกันค่ะ จริงๆอาหารจานนี้ไม่ได้ใช้แรงกายเท่าไหร่ แต่ใช้แรงเงินเยอะนิดนึง เพ <laughs> ราะว่าตัว burrata เนี่ยหนึ่งก้อนที่มันซื้อมาไปซื้อจากร้าน วี ไอ วี ไอ เอ็น ที่ตรงสุขุมวิทตกก้อนละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ทุกคนก็ไปหาซื้อกันมาได้ แต่ว่ารับประกันความอร่อยที่ฉันสั่งเจ้านี้ประจำฉันขอชิม burrata เดี่ยวก่อน จริงๆเทปนี้เป็นเทปน้ำสลัดหรือเทปชีส <laughs> น้ำสลัดก็แค่ข้ออ้าง <laughs> จริงหาเรื่องกินชีสอย่างนั้นแหละ เนี่ยเธอ ให้ดูเนื้อข้างในมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีความ
นี่ชิมเหรอคำใหญ่จัง
นี่ชิม มีกลิ่นที่หอมมาก กลิ่นนมกลิ่นครีมที่มันแบบเข้มข้น สัมผัสก็จะเป็นแบบชีสที่เนื้อบางๆ รสชาติเบาๆไม่หนัก นมๆนิ่มๆ น้อง burrata อร่อยมาก แล้วน้องจะมีรสชาติเค็มๆนิดนึงอยู่แล้วนะ ตักใส่จานกินสลัดกันค่ะ ขอขยายความว่าอร่อยของบิ๊มหนึ่งเลยนะเป็นคนชอบกิน rocket มากเพราะว่ารู้สึกว่า rocket มันเผ็ดดีแล้วมันก็เป็นผักที่แบบมีมิติทางรสชาติที่ดีมากอะทั้งกลิ่นหอมความเผ็ดแล้วความแบบขมนิดๆในปากอร่อยมาก และน้ำสลัดเราจะเป็นเปรี้ยวอมเค็มอมหวานเนาะมันก็จะแบบกลมกล่อมมีความแบบรสชาติมันจัดจ้านอะมันเข้ากันได้ดีแล้วก็เพิ่มความนุ่มนวลด้วย burrata ของน้องบิมก็เลยแบบ perfect มะเขือเทศคือเหมือนเวียดนามเป๊ะหวานเจี๊ยบมะเขือเทศก็คือแบบเป็นหวานสดชื่นเข้ากันดีมากๆแนะนำเมนูนี้ค่ะทำกินที่บ้านกันแล้วก็ตอนนี้นะคะตัว burrata ชีสเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในญี่ปุ่นเกาหลีมากซึ่งวิธีการกินของเขาจะไม่ใช่แบบนี้หรอกเขาจะเอาไปเอาน้อง burrata นะวางบนจานแล้วก็ราดด้วย olive oil ข้างๆเยอะๆโรยพริกไทยเกลือนิดหนึ่งกินเล่นเขาบอกอันนั้นน่ะคือที่สุดของวิธีการกิน burrata ของเขาฉันก็กะว่าเดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้าจะลองกินแบบนั้นนะแต่วันนี้ด้วยความคิดถึงเวียดนามไงก็จะทำเมนูเหมือนเวียดนามกินก่อนแล้วกันนะคะและนี่ก็คือสองน้ำสลัดนะคะที่เราอยากเอามาแชร์กับทุกคนค่ะรับประกันอร่อยแน่นอนแล้วถ้าเกิดใครลองไปทำกินยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะมาส่งการบ้านกันหน่อยว่าทำแล้วชอบไหมอะไรยังไงบอกบิ๊มหน่อยนะหรือว่าใครมีเมนูไหนอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวจะไป chit chat ด้วย วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายค่ะเหมือนเดิมนะคะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะดิฉันเป็นคนที่คุณชอบและคนที่คุณใช่หรือเปล่าคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายค่ะ ทุกคนคะแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบกินผัก แต่อยากกินชีส burrata ฉันมีเมนูไหนมานำเสนอค่ะนางฮิตมากๆเมนูนี้นั่นก็คือ burrata กับ olive oil แล้วก็พริกไทยค่ะ สำหรับสายไม่กินผักเลยนะสักนิดนี่คือน้อง burrata ใช่ไหมวางความนุ่มนิ่มอยู่ข้างล่างนะคะ olive oil ค่ะ extra virgin olive oil ราดลงไปข้างๆน้องค่ะ นี่คือเมนูที่ฮิตมากในหมู่ชาวเกาหลีและญี่ปุ่นตอนนี้โรยด้วยพริกไทย นิดหน่อย That's it ค่ะแค่นี้ค่ะทุกคนค่ะแล้วกินได้เลยที่ไม่ต้องกินผักค่ะสำหรับสายที่ไม่กินผักกินแค่นี้ได้เลยฉันจะลองชิมสิฉันก็ไม่เคยชิมหรอกแต่ดูใน ไอ จี แล้วมันฮิตเหลือเกินทุกคนที่ฉัน follow อยู่แบบโพสฉันก็แบบไม่ได้ละไม่ได้ละขอชิมหน่อยเนี่ยความครีมมี่นี้ ยิ่งทิ้งไว้นะคะข้างในจะยิ่งเป็นคล้ายๆเป็นก้อนมากขึ้น ถ้าวันแรกๆที่มามันจะยังเป็นแบบน้ำมากกว่า กินแล้วนะคะ อืม แต่ไม่ค่อยชอบนะทำไมเขาชอบกันวะ คือ กลิ่น olive อะมันเด่นมากๆเลยอะ มันมีความแบบ สู้เคียงกับกลิ่นชีสมากๆทำให้กลิ่นนม drop ลงหนึ่งระดับกลิ่น olive จะหอมขึ้นมาแล้วมีกลิ่นพริกไทย แล้วก็มีรสเค็มอ่อนๆของตัวชีสแต่ว่าอ่อนมากๆก็โอเคแต่ถ้าเป็นฉันฉันรู้สึกว่าฉันกินสลัดฉันชอบมากกว่า หรืออาจจะราดน้ำสลัดที่เราทำกันได้ในน้ำสลัดตัวที่เป็น Lemon ทำมาเข้ากันมากๆตามนั่นแหละฉันได้ลองและฉันฟินไปทำกินกันได้ค่ะอร่อยค่ะ